โอเคครับผมคราวนี้ก็กลับมาอีก อี พี หนึ่งเนาะสำหรับสิบ Rockstar นะที่ตายก่อนวัยควรที่กลางนะฮะเชสเตอร์ชาล เบลนิงตันนะครับผมเกิด หนึ่งเก้าเจ็ดหก นะฮะแก่กว่าผมปีหนึ่งเป็นนักร้องนักแต่งเพลงนักแสดงด้วย
เก้าเจ็ดหก อืม
นะครับผมเป็นที่รู้จักกันในนักร้องนำวง Linkin Park นะครับ
Linkin Park
Tired of being what you want me to be. Feeling so faithless, lost under the surface.
มันมีความน่าสนใจตรงนี้ครับเอ่อพี่จิก็คือ เบนนิงตันเนี่ยเขาเกิดที่ ฟินิกซ์อาริโซนาเนี่ย
ครับ
แล้วก็มารดาของเขาเป็นพยาบาล
อืม
พ่อของเขาเป็นตำรวจนะ ทำงานเกี่ยวกับคดีล่วงละเมิดทางเพศเด็กนะครับผม
ครับ
แล้วแล้วที่สำคัญคือ เบนนิงตันเนี่ยเคยถูกล่วงละเมิดทางเพศนะฮะโดยเพื่อนรุ่นพี่ที่เป็นผู้ชายด้วยตอนสมัยวัยเด็กด้วยผมก็เพิ่งรู้ว่าบิดาเขาว่าทำงานเกี่ยวกับตำรวจที่ทำคดีกับล่วงละเมิดทางเพศเด็ก
อืม อืม
ในขณะที่ลูกตัวเองแบบโดนล่วงละเมิดทางเพศซะเอง
อืม อืม
แล้วเขาก็ปิดทุกอย่างเป็นความลับไว้ใช่
ปิด อืมคือเขาก็เพิ่งมาเปิดเผยตอนตอนโตเองเนาะ
ใช่ใช่เพิ่งมาเปิดเผยตอนโต บิดามารดาของเขาหย่าร้างกันตอนอายุสิบเอ็ดปีแล้วก็ พ่อเขาเนี่ยได้สิทธิ์ดูแลเขาหลังจากที่หย่าร้างหลังจากที่หย่าร้างกันเนี่ยเบนเบนนิงตันเนี่ยเขาก็เริ่มเสพกัญชาเลย
อืม
เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ฝิ่นโคเคนทุกอย่างแล้วเขาก็เลิกเสพยาได้ในที่สุดนะในระยะเวลาต่อมาก่อนที่เขาจะสัมภาษณ์แล้วก็ประณามการใช้ยาเสพติดทุกประเภทเลย
อืม อืม อืม
ระหว่างการทัวร์คอนเสิร์ตกับ Linkin Park เนี่ยเขาก็เริ่มดื่มหนักแต่เขาก็กล่าวว่าเขาก็เลิกดื่มในปี
อืม อืม
สองพันสิบเอ็ด อยู่ดี
อืม
นะฮะ โดยพูดว่าผมแค่ไม่อยากกลับไปเป็นคนนั้นอีกต่อไป
ที่เคยติด
คนที่เคยติดยาเสพติดนะฮะคือผมมองว่า
อืม
จากการที่เราทำข้อมูลอย่างนี้มาเราเราจะเห็นสิ่งสิ่งหนึ่งก็คือว่า นักร้องนะ นักดนตรีเขาจะมีความแบบ จะมีด้านด้านหนึ่งที่มันจะอ่อนแออยู่ในตัวเขาอะ
อืม
อ่อนแอคืออ่อนแอมากๆอะจนไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาได้ด้วยตัวเขาเองอะ
ภายนอกอาจจะดูเหมือนแข็งกร้าว
ดูแบบ ใช่อยู่บนเวทีก็อาจจะดูเป็นเหมือนแบบแทบจะเป็นเหมือนจ่าฝูงอะ
อืม
ผู้นำอะไรอย่างเงี้ยเออแต่
อืม
แต่ภายในใจแล้วเนี่ยมันมันมันมีอะไรบางอย่างที่มันแบบเป็นแผลเป็นบอกเกิดความเจ็บช้ำอยู่ข้างใน
อืม อืม อืม
มากมาย
ครับ
นะฮะแล้วก็บางคนก็ อาจจะตายโดยที่ไม่ ตั้งใจที่จะตาย
อืม
นะเป็นการโอเวอร์โดสยา
อืม
ในขณะที่บางคนก็ตัดสินใจที่จะตายด้วยตัวของตัวเอง
ครับ
แล้วก็ไม่อยากอยู่บนโลกใบนี้ผมเคยคุยกับคนที่เขาเป็นโรคซึมเศร้านะพี่จิก
ครับ
คือเขาบอกเขาไม่ได้รู้สึกว่าการตายเป็นสิ่งที่น่ากลัวเขารู้สึกว่าการตายมันก็เหมือนการนอนหลับมันอาจจะสบายด้วยซ้ำถ้าเราตายเบนนิงตันเขาเคยพูดว่าเขาเคยถูกเพื่อนชายที่มีอายุมากกว่าลวนลามทางเพศนะฮะตอนเขาอายุเจ็ดปีนะฮะ แล้วก็ไม่กล้าขอความช่วยเหลือ เพราะเขาไม่ต้องการให้ผู้คนคิดว่าเขาเป็นเกย์เขาอะถูกล่วงละเมิดทางเพศตั้งแต่เจ็ดขวบถึงสิบสามขวบ ไม่ใช่แค่ครั้งเดียวนะ
อืม หกปีที่ถูกลวนลาม
หกปี
ทางเพศ
สถานการณ์การลวนลามที่บ้านเนี่ยทำให้เขาเกิดอารมณ์อยากฆ่าคนแล้วก็อยากหนีไป เขาวาดภาพแต่งกลแต่งเพลงเพื่อสงบสติอารมณ์นั้นต่อมาเนี่ยเขาก็เล่าตัวตนของผู้ลวนลามให้บิดาทราบให้ให้พ่อเขาทราบ
อืม อืม
แต่พ่อก็เลือกที่จะไม่ดำเนินคดี ทั้งที่พ่อคือเป็นตำรวจที่ทำเกี่ยวกับคดีด้านด้านนี้โดยเฉพาะด้วย
อืม
แต่หลังจากนั้นเนี่ย เขาก็เหมือนว่าเขาก็ได้รับรู้ว่าคนที่ลวนลามเขาอ่ะก็ได้กลายเป็นเหยื่อซะเอง คือซับซ้อนมากนะเรื่องนี้
ซับซ้อน
I tried so hard and got so far, but in the end.
เมื่อเขาอายุสิบเจ็ดเนี่ยเขาก็ย้ายไปอยู่กับแม่ อืมถูกห้ามให้ออกจากบ้านด้วยหลังจากแม่พบว่าเขาเคยเสพยา เขาเคยทำงานที่เบอร์เกอร์คิงด้วยนะ ก่อนที่เขาจะเริ่มเป็นนักดนตรีอาชีพ นึกภาพ Chester Bennington เป็นพนักงานเบอร์เกอร์คิงนะ แล้วก็นำเงินไปซื้อโคเคน
ไอ้โคเคนนี่มันให้ฤทธิ์แบบไหนครับ
กระตุ้นประสาทนะทำให้รู้สึกตื่นตัวตลอดเวลา มันจะรู้สึกคนละแบบกับกัญชา
อืม
ที่มันจะรู้สึกที่แบบว่าซึม เขาก็เคยเล่าว่าเขาเคยถูกรังแกนะฮะตอนอยู่ high school นะฮะเขาเล่าว่าเขาเคยถูกทุบตีอย่างกับตุ๊กตาเลยนะครับที่โรงเรียน เพราะเขาผอม แล้วเขาก็ดูไม่เหมือนใคร
อืม
แต่วันหนึ่งแบบเรามานั่งนึกดูว่าการที่เขาอยู่บนเวที ผมเคยไปดูเขาเล่นตอนที่เขามาอยู่ที่เมืองไทยนะเขามาเล่นที่เมืองทอง
อืม อ๋อที่เป็นลานจอดรถตรงนั้นปะอืม
ใช่มาเล่นที่ลานจอดรถที่เมืองทองผมเคยไปดูแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้แบบแม่งโคตรจ่าฝูงเลยว่ะ
อืม อืม
เออแต่สภาวะแวดล้อมเบื้องหลังอะเราไม่เคยรู้มาก่อนเลยอะ
อืม
ว่าเขาเคยผ่านอะไรมาบ้างอะไรเงี้ยแต่สิ่งที่มันอยู่ตรงนั้นคือแบบเฮ้ยแบบทุกคนแม่งแบบพร้อมที่จะ
อืม อืม
ทำในสิ่งที่เขาแบบบอกอะ
อืม
อ่า Chester Bennington นะเขาก็เป็นส่วนร่วมกับวงดนตรีหลายวงมากเลยแล้วมันก็ไม่เคยประสบความสำเร็จสักทีอะไรเงี้ยเออจนเกือบจะถอนถอดใจแล้วว่าจนเขาแบบได้เชิญชวนเข้ามาให้เป็นนักร้องนำ
อืม อืม
Linkin Park นะในปี สองพัน นะ
อืมใช่เหมือนเขาถูกชวนให้มาเป็นนักร้องที่หลัง
ใช่
ใช่เพราะตอนแรกมีวงอยู่แล้วใช่ปะ
ใช่
อืม
แล้วก็ออกจำหน่ายอัลบั้มชุดแรกที่ชื่อว่า Hybrid
Hybrid Theory
Hybrid Theory นะฮะ
ครับ
Hybrid Theory ก็คือเป็นเหมือนแบบทฤษฎี Hybrid
อืม
อ่าทฤษฎีการกลายพันธุ์ใช่ไหมอ่า
เขาว่ากันว่าอัลบั้มเนี้ยเหมือนมันมีการวิเคราะห์เหมือนทำการบ้านมาอย่างดีว่าการเอาความเป็นร็อกผสมกับแรปอย่างเงี้ยออกมาในช่วงเวลานั้นนะคือถ้าทางการตลาดจะประสบความสำเร็จแน่นอนแล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆอะไรเงี้ย
อืม อืมซึ่งมันประสบความสำเร็จด้านยอดขายอย่างมากเลยนะ
อืม
เชสเตอร์และนักร้องนำอีกคนของ Linkin Park คือ Mike Shinoda ก็เป็นผู้แต่งเพลงคำร้องทำนองในอัลบั้มนี้ซะส่วนใหญ่เลยนะ
อืม
ซึ่งเสียงร้องเนี่ยของเชสเตอร์เนี่ยเป็นเสียงร้องที่แหลมสูง แล้วก็มันเป็นเสียงร้องที่มันแบบเร้าอารมณ์มาก มันทำให้รู้สึกเหมือนกับว่าเพลงร็อกเนี่ยกับเพลงแรปมาเวลามันผสมกันอ่ะพันพอดีอ่ะเพราะว่าฮิปฮอปมันจะเป็น
อืม
range เสียงที่มันต่ำแล้วมันจะแบบว่าร้องต่ำๆแรปๆไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยพอมันมีเสียงสูงขึ้นมา
อืม อืม อืม
มันเลยทำให้เพลงนี้มันสมบูรณ์
อืม อืม
ในแง่ของย่านเสียงทั้งหมดด้วย
อืม
อ่าแล้วมันเลยทำให้เพลงของ Linkin Park ไม่เป็นเพลงที่มันดูน่าเบื่อจนเกินไป
คือทำนองของอัลบั้มเนี้ยมันถ้าเรียกศัพท์ดนตรีคือมัน
อืม
catchy อ่ะมันติดหู
อืม
มันไม่ดูเป็นร็อกที่หนักจนเกินไปมันมีความแบบเป็นป๊อปอะเมโลดี้มันติดหูด้วยผมว่ามันเลยเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ทำให้อัลบั้มนี้มันดังมัน
อืม
success ครับ
สาเหตุการฆ่าตัวตายนะฮะของ Chester Bennington นะฮะสาเหตุหลักๆก็คือน่าจะมาจากปัญหาโรคซึมเศร้านะฮะ
อืม
แล้วก็การใช้ยาเสพติดมาพักใหญ่เลยนะฮะในอดีตนะ
อืม
ในอดีตคือเขาใช้อย่างต่อเนื่องเหมือนอย่างที่ผมบอกนะ
อืม
แล้วก็เขาเคยพูดแล้วก็เคยคิดถึงเรื่องการฆ่าตัวตายจากการถูกทารุณกรรมตอนเป็นเด็ก
อืม
นะฮะมันก็โยงไปที่เนื้อเพลงในซิงเกิลสุดท้ายว่า Heavy ที่มีเนื้อร้องที่สื่อถึงความทุกข์ใจนะฮะที่จัดการกับชีวิตไม่ได้
On? Why is everything so heavy?
ซึ่งวันที่เขาจะฆ่าตัวตายอะคือแค่ไม่กี่นาทีก่อนที่จะมีข่าวการฆ่าตัวตายเขาอะเพลงได้ถูกปล่อยออกมาที่เป็นเพลงสุดท้ายของอัลบั้มเนี้ยชื่อเพลง
อืม
Talking to Myself
Just talking to myself. Ooh, talking to myself.
ออกมาปุ๊บพร้อมกับข่าวการฆ่าตัวตายซึ่งในเพลงนี้ถ้าไปคนไปดูเนื้อเพลงมันมีเหมือนเชสเตอร์ซ่อนนัยยะอะไรบางอย่างไว้เกี่ยวกับเรื่องชีวิตของเขาเหมือนแบบ
อืม
talking to myself คือการที่แบบพูดคุยกับตัวเองครั้งสุดท้ายก่อนที่เขาจะ
จากโลกนี้ไป
ใช่
คือ Mike Shinoda เนี่ยเขาก็ได้แบบโพสต์ทวิตเตอร์นะฮะโดยยืนยันว่าเรื่องดังกล่าวเนี่ยเป็นความจริงการเสียชีวิตของเบนนิงตันเนี่ยตรงกับวันคล้ายวันเกิดครบรอบ ห้าสิบสาม ปีของคริสคอร์เนลนะฮะคริสคอร์เนลนี่คือเพื่อนสนิทของ
อืม ของเชสเตอร์
ของเชสเตอร์เบนนิงตันเลย
คริสคอนเนลคือนักร้องวงอ่า Soundgarden
อือฮึ
ครับ
คือเขาเสียชีวิตด้วยลักษณะเดียวกันเมื่อสองเดือนก่อนคือโดยการผูกคอตายนะฮะซึ่งเหมือนคือเขาสนิทกันมากๆเลยอ่ะ
อืม
อ่าแล้วเชสเตอร์เนี่ยเขามองคริสเนี่ยเป็นไอดอลเลยทั้งคู่เคยออกทัวร์ด้วยกันนะ แล้วเชสเตอร์ก็เป็นคนร้องเพลงในงานศพของคริสด้วย หลายคนมองว่าเชสเตอร์อาจจะเสียใจจากการจากไปของเพื่อนคนนี้มากจนทำให้การซึมเศร้าของเขาแย่ลง
อืม
จนเขาตัดสินใจทำร้ายตัวเองในที่สุดนะฮะ
อืม ครับ
คือปัญหาของเชสเตอร์เนี่ยซับซ้อนกันหลายเรื่องนะตั้งแต่ปัญหาครอบครัวปัญหาการถูกล่วงละเมิดทางเพศนะ แล้วก็ปัญหายาเสพติดในช่วงวัยรุ่นที่เขาเคยใช้มันทำให้สารสื่อประสาทในสมองเขาว่าทำงาน
อืม
ไม่ต่อเนื่องตามด้วยมาโรคซึมเศร้าที่ติดตัวเขาไปอีก
อืม อืม
อ่าแล้วเขาก็ต่อสู้กับยาเสพติดกับโรคซึมเศร้าเนี่ยมาเนิ่นนานมากแล้ว
อืม
มันก็ถูกถ่ายทอดออกมาในบทเพลงของเขาหลายบทเพลงเลยอืมถ้าเอาเนื้อเพลงมาแกะดูเหมือนที่พี่จิ๊กบอกอ่ะ
อืม
ก็จะรู้ว่าเพลงไหนเนี่ยที่เชสเตอร์เนี่ยพูดถึงเรื่องราวเหล่านี้ไปบ้าง
อืม
นะอ่าประเด็นคือเชสเตอร์เนี่ยพ่ายแพ้กับโลกนี้ แล้วก็ทุกคนอ่ะก็ถามเขาว่าทำไมถึงแบบต้องต้องฆ่าตัวตายอะไรอย่างเงี้ยเออ ทำไมไม่คิดถึงคนที่อยู่ข้างหลังอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม มันคงเหมือนที่พี่ตั้มเคยบอกว่าจังหวะคนเราที่มันจะฆ่าตัวตายมันเป็นแค่แบบเสี้ยววินาทีอะนะอืม
คือเหมือนอย่างที่บอกอืม เสี้ยววินาที คือเหมือนสารสื่อประสาทในสมองมันบนแปรไป ก่อนที่เชสเตอร์เนี่ยฆ่าตัวตายเชสเตอร์เนี่ยเหมือนแบบเล่นการ์ดกันอยู่ในบ้าน
อืม
กับลูกแล้วก็ภรรยาด้วย
อืม อืม
แล้วก็ทุกคนก็หัวเราะสนุกสนานกันก่อนที่จะแยกย้ายกันไปนอน
อืม อืม
แล้วเชสเตอร์ก็เดินเข้าไปผูกคอตายคือมันไม่มีแบบแนวโน้มที่มันแบบว่าจะเกิดการทะเลาะกันหรืออะไรขึ้นมาเลยอ่ะเออ
อืม
คือคนที่ฆ่าตัวตายหลายคนจะเป็นอย่างนี้นะครับจากที่เห็นคือบางคนแบบคุยหัวเราะตัดมาอีกทีหนึ่งเขาเดินไปฆ่าตัวตายละคือโลกนี้มันน่ากลัวกว่าที่คิดนะฮะ
อืม ครับ
คืออย่างที่บอกใครที่มีญาติมีเพื่อนหรือมีใครก็แล้วแต่ที่เป็นโรคซึมเศร้าอ่ะเขาไม่ได้ต้องการแบบคำแนะนำอะไรเลยนะเพราะมันมันแนะนำไปมันก็ทำไม่ได้เพราะมันเป็นโรคที่เกี่ยวกับสารสื่อประสาทในสมองมันทำงานผิดปกติเออเราไปบอกให้เขาทำอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นอะไรเงี้ยมันจะเกิดทำให้เขาเครียดเปล่าๆคุณแค่นั่งแล้วก็รับฟังเขาแล้วก็เข้าใจเขาเหมือนคนที่เป็นโรคแพนิคเขาไม่สามารถจะหยุดคิดได้เวลาเขาอยู่ในสถานที่ปิดหรือเวลาเขาอยู่ในเครื่องบินอย่างเงี้ยเราแบบเฮ้ยทำไมคนอื่นก็อยู่ได้แต่บางคนที่อยู่ไม่ได้เลยผมเคยเห็นนะคือนั่งอยู่อ่ะพอเครื่องบินปิดประตูปั๊บล้อจะไปอ่ะมีคนแบบวิ่งขึ้นมาจะออกให้ได้เลยเออจนกลายเป็นแบบว่า
อืม ฟัง อืม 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 อืม
emergency ต้องมาพาออกไปอ่ะคือมันเหมือนสารสื่อในประสาทในสมองเขาทำงานมากเกินไปแล้วเขาคิดว่าเขาจะถูกขังแล้วเขาขึ้นไปข้างบนเนี่ยเขาจะไม่มีทางออกเขาจะติดอยู่ในนั้นเป็นชั่วโมงอะไรเงี้ยเออเขาก็เกิดอาการคลั่งขึ้นมา
อืม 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 ครับ
ซึ่งถ้าคนแบบเป็นแอร์เป็นสจ๊วตเนี่ยก็อาจจะเจอเหตุการณ์แบบนี้บ่อยการฆ่าตัวตายหรือความซึมเศร้าอะไรเงี้ยก็มีลักษณะในแนวทางอันเหมือนกัน
อืม อืม ครับ
ครับวันนี้ก็หมดละ ใน อี พี นี้เนาะ
ครับ
สิบคนพอดี
สิบคน
นะครับผมแล้วก็ใน อี พี หน้าเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนะครับใน Lamkatank Story Telling Talk นะฮะเดี๋ยวก็เราก็มาติดตามกัน
ครับผม
นะครับก็เป็น channel ที่ตอนนี้เราก็ไม่สามารถที่จะเดินทางไปไหนได้นะเราก็จะเอาเรื่องที่น่าสนใจเนี่ยมาเล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังดีกว่า
อืม
อยากให้เราเล่าเรื่องอะไรหรือว่าย่อ เอาเรื่องต่างๆเนี่ยมาย่อแล้วก็มาเล่าให้ฟังในแบบฉบับเข้าใจง่าย
ครับผม
ก็คอมเมนต์มาได้เลยเนาะ โอเคครับผม
โอเคครับ
ขอบคุณครับ